หมดสาธยาย เรื่อง ปัจจุปันนสูตรที่หนึ่ง อายตนะในปัจจุบันก็ไม่เที่ยง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 265 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาปัจจุปันนสูตรที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระสูตรที่ 21 ในสัทธเปยาลวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าปัจจุปันนะหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคือปัจจุบัน พระสูตรนี้คือการนำปัญญาของผู้ปฏิบัติให้กลับมาสู่ฐานที่ตั้งที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือปัจจุบันนขณะ หลังจากที่ได้ทรงสอนให้พิจารณาถึงอดีตที่ล่วงไปแล้ว และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในพระสูตรนี้ พระองค์ได้ทรงตอกย้ำให้เห็นว่า หัวใจของการปฏิบัติที่แท้จริงนั้น คือการเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ ที่นี่เดี๋ยวนี้ ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง หูที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง จมูกที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง ลิ้นที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง กายที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง ใจที่เป็นปัจจุบันเป็นของไม่เที่ยง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ แม้ในหู แม้ในจมูก แม้ในลิ้น แม้ในกาย แม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ปัจจุบันขณะคือสนามรบที่แท้จริง นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด แม้การพิจารณาอดีตจะเป็นไปเพื่อคลายความยึดมั่น แม้การพิจารณาอนาคตจะเป็นไปเพื่อทำลายความหวัง แต่การปฏิบัติที่แท้จริงที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรมได้นั้น ต้องเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เพราะอดีตก็ล่วงไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เราทำอะไรกับมันไม่ได้ มีเพียงปัจจุบันขณะเท่านั้น ที่เป็นเวลาเดียวที่เราสามารถลงมือปฏิบัติ และเปลี่ยนแปลงอะไรได้ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้กลับมาพิจารณาที่ จักษุที่เป็นปัจจุบัน คือตาคู่นี้ที่กำลังมองเห็นอยู่ ใจที่เป็นปัจจุบัน คือจิตที่กำลังคิดนึกอยู่ในขณะนี้ 2. การเห็นความไม่เที่ยงในปัจจุบัน การเห็นความไม่เที่ยงในปัจจุบันนั้น คือการเห็นอย่างไร คือการเห็นการเกิดขึ้นและดับไป อุทโยจะวโยจะ ของสภาวธรรม ขณะที่ตาเห็นรูป การเห็นนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะที่สั้นอย่างยิ่ง แล้วก็ดับไป ขณะที่หูได้ยินเสียง การได้ยินนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไป และขณะที่ความคิดเรื่องหนึ่งผุดขึ้นในใจ ความคิดนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไป เพื่อเปิดทางให้ความคิดใหม่เกิดขึ้น การฝึกสติเพื่อให้เห็นการเกิดดับของอายตนะ และสภาวธรรมที่เนื่องด้วยอายตนะที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้าในทุกๆขณะจิตนี้เอง คือการเห็นความไม่เที่ยงในปัจจุบัน อันเป็นหัวใจของวิปัสสนาภาวนา 3. เมื่อเบื่อหน่ายในปัจจุบันจึงหลุดพ้นจากกาลทั้งสาม เมื่ออริยสาวกได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตจนครบถ้วนแล้ว ปัญญาของท่านย่อมครอบคลุมกาลทั้งสาม ท่านย่อมเกิดความเบื่อหน่ายอย่างถึงที่สุด เบื่อหน่ายในอดีตที่เคยผ่านมาแล้วอย่างว่างเปล่า เบื่อหน่ายในปัจจุบันที่กำลังแปรปรวนอยู่ทุกขณะ และเบื่อหน่ายในอนาคตที่จะต้องเป็นไปในลักษณะเดียวกันนี้ ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญานี้เอง คือนิพพิทาญาณที่จะนำไปสู่การคลายกำหนัด คือการสิ้นสุดซึ่งความทะยานอยากที่จะเกิดอีก และเมื่อสิ้นความอยากที่จะเกิด จิตก็ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง สิ้นสุดการเดินทางในสังสารวัฏ การเห็นความจริงในปัจจุบันขณะ จึงเป็นดั่งกุญแจดอกสำคัญ ที่สามารถไขประตูปลดปล่อยเราออกจากคุกที่ขังเราไว้ทั้งในอดีตและอนาคตได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร